สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บเกี่ยวกับการรับซ่อมอุปกรณ์นะครับ ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้า Index นะครับ ก็จะมีข้อมูลของร้านต่างๆนะครับ แผนที่หรือว่าที่อยู่อะไรพวกนี้นะฮะ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ ส่วนของสมัครสมาชิกนะครับ ของสมัครสมาชิกนะครับก็จะเป็นในส่วนของลูกค้านะครับ ก็จะใส่มี username password แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวลงไปนะครับ หลังจากที่สมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปหน้าล็อกอินนะครับ ในส่วนหน้าล็อกอินนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบสมาชิกของลูกค้านะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ที่เราสมัครสมาชิกไป ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์ของลูกค้านะครับ พอเราล็อกอินมาเสร็จแล้วนะฮะ เราก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้ครับ แก้ไขข้อมูลส่วนตัวลงไปนะครับ เปลี่ยนรูปได้เหมือนกันนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนของลูกสินค้านะครับ สินค้าเราจะไม่สามารถสั่งซื้อหรือว่าอะไรได้ครับ แต่ว่าเราจะสามารถดูข้อมูลแทนนะครับ ว่าทางร้านเนี่ย เรามี สินค้าอะไรบ้างอยู่ตอนนี้นะครับ มีกี่ชิ้น นะฮะ ถ้าเราต้องการดูเพิ่มเติมเราก็กดดูตรงนี้ครับ กด รูปไอคอนดวงตาตรงนี้นะครับ กดไปก็จะมีราคาหรือว่ารายละเอียดต่างๆ สินค้าในร้านสถานะมีสินค้าหรือเปล่า นะ แล้วก็หรือว่าเราจะดูแยกประเภทตรงนี้ก็ได้นะครับ นะ ก็เลือกดูนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของการประชา เอ้ยไม่ใช่รายการซ่อมก่อนนะครับ รายการซ่อมที่ลูกค้า นำไปซ่อมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายการซ่อมต่างๆที่ ของเอ่อ account นี้นะไปนำไปซ่อมนะครับ แล้วก็ พนักงานได้คีย์ออกมา แล้วก็ทำให้สามารถลูกค้าคนนี้เห็นนะครับ ก็จะมีสถานะการซ่อมต่างๆนะครับ แล้วก็สถานะการส่งคืน หรือว่าเราต้องการดูรายละเอียดหรือว่าต้องการปริ้นออกมานะครับ ก็กดรายละเอียดทั้งหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถปริ้นได้ครับ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันให้กับทางร้านได้ครับว่า เรานำอันนี้มาซ่อมนะ นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนของประชาสัมพันธ์หรือว่าโปรโมชั่นกับทางร้านนะครับ ก็ดูได้ครับว่าทางร้านได้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์หรือว่าหน้าแก้ไขโปรไฟล์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้า username นี้ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนของ แอดมินนะครับ หรือว่า owner ผู้จัดการร้านนะครับ ผู้จัดการร้านก็ เข้า ตรงนี้นะครับ เข้าสู่ระบบของผู้ดูแลนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเข้าดู ในส่วนนี้นะครับจะเป็นอ่า Dashboard จำนวน อ่าภายในร้านนะครับจำนวนสินค้าหรือว่าจำนวนรายการซ่อมที่มีอยู่นะครับ โอเค แล้วก็ในลำดับแรกผมจะพาไปดูการจัดการข้อมูลของลูกค้าก่อนนะครับ ในการจัดการข้อมูลของลูกค้านะครับ ก็จะมีข้อมูลของลูกค้าต่างๆนะครับ แล้วก็สถานะของบัญชี แล้วก็สามารถดูรายละเอียดหรือว่าแก้ไขได้ครับ รายละเอียดต่างๆก็ขึ้นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถดู password ของลูกค้าได้นะครับ แล้วก็แก้ไขนะครับ ตอนอ่าในส่วนนี้นะครับ แล้วก็อ่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องแก้ไขมันนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า ถ้าลูกค้าให้แก้ให้เราแก้ไขอะไรก็เราแก้เราค่อยแก้ไขให้ลูกค้านะครับ สามารถเป็นรูปต่างๆนะครับ แล้วก็การจัดการบัญชีนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเรา สถานะของเราการใช้งานเราจะไม่สามารถ เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ได้นะครับ สมมติว่าถ้าเราเปิดปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นกำลังใช้งานนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น กำลังการใช้งานแทนนะครับ สมมติว่าผม ผมต้องการนะครับบัญชีของ คนนี้นะครับ member นะฮะ username member ผมนะครับปุ๊บ เดี๋ยวผมจะลองเข้า ลองเข้าดูนะครับว่าจะสามารถเข้าได้หรือเปล่านะครับ นี่นะ โอเค ทดสอบ อ่าในส่วนนี้ก็จะขึ้นอ่า pop up นะครับ บัญชีของคุณถูกระงับการใช้งานนะครับ มันจะไม่สามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดนะครับ โอเค นี่นะพอผมเปิดการใช้งานปุ๊บก็สามารถเข้าได้ปกตินะครับ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับในส่วนของสินค้านะครับการจัดการสินค้า ในการจัดการสินค้าก็จะมีสามารถแก้ไขรายละเอียดได้ครับ แล้วก็ต่างๆได้ครับ แล้วก็ค้นหาได้ปกติ แล้วก็เราจะไปดูรายละเอียดทั้งหมดก่อนนะฮะ รายละเอียดทั้งหมดก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็แก้ไข เราสามารถแก้ไขต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภท หรือว่าราคาจำนวนรายละเอียดรุ่น หรือว่าชื่อสินค้านะครับ แล้วเปลี่ยนรูปได้นะครับ ถ้าสมมติว่า ตรงนี้นะครับจำนวนในคลังอ่ะสินค้าเป็นศูนย์ถ้าเราต้องการแก้ไขเป็นหนึ่ง ในสถานะตรงนี้นะก็จะขึ้นว่ามีสินค้านะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ในส่วนของการจัดการประเภทสินค้านะครับ ในส่วนของประเภทสินค้าเนี่ยถ้าเราเอาสินค้าเนี่ยใช้ประเภทนี้อยู่ นะฮะเราจะไม่สามารถลบได้ครับ นี่ฮะ ถ้าสมมติว่าประเภทที่เรายังไม่ได้ใช้นะครับ เราก็จะสามารถลบได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราเพิ่มไว้ก่อนนะครับ อ่ะในส่วนนี้นะ เดี๋ยวผมเพิ่มเป็นประเภทสินค้าเป็น เอฟ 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 นะฮะ เพิ่มประเภทสินค้าตรงนี้นะฮะ ในส่วนของลูกค้านะครับ ในส่วนของลูกค้าประเภทตรงเนี้ยก็จะไม่ขึ้นนะครับ เมื่อกี้อ่าผมลบ เอ เอ แล้วก็เป็น เอฟ เอฟ แทนนะครับ แล้วก็เรา refresh ทีหนึ่งปุ๊บ อ่ะ เข้า ไอ ดี อีกอันหนึ่งละแป๊บนึงนะ เอ่อ หน้าไหน หน้าไหน หน้าไหนแล้ว สักครู่นะครับ อ่า อันนี้นะ อันนี้นะ เนี่ย อันนี้ก็จะขึ้นเป็น เอฟ เอฟ แทนนะครับ เป็นประเภทสินค้าของ เอ เอฟ แทน แต่ไม่มีนะ เพราะว่าเราเพิ่งเพิ่มมานะครับ โอเค ในส่วนของลูกค้าผมขออนุญาตปิดนะครับ น่าจะหมดแล้ว โอเค ประเภทสินค้าก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราไปส่วนของงานซ่อมนะครับ งานซ่อมของเราก็จะมีสี่สถานะด้วยกันก็คือ อ่า ไม่สามารถซ่อมได้ ซ่อมสำเร็จ หรือว่าอยู่ในระหว่างการซ่อม อยู่ในระหว่างการตรวจเช็คนะครับ ในสองสถานะของไม่สามารถซ่อมได้หรือซ่อมสำเร็จแล้วนะครับ เราจะสามารถส่งคืนอุปกรณ์ได้นะครับ แต่ในสองสถานะอีกสองสถานะนะครับ ก็คือ อยู่ในระหว่างการตรวจเช็ค หรืออยู่ในระหว่างการซ่อมนะครับ เราจะยังไม่สามารถตรวจ เอ้ย ส่งคืนอุปกรณ์นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในระหว่างการซ่อมนะครับ ก็เลยยังไม่สามารถส่งคืนอุปกรณ์ได้ จะสังเกตเห็นว่าส่งคืนอุปกรณ์นะครับ มีวันที่หรือว่ามีปุ่มนะครับ ในส่วนที่ขึ้นวันที่นะครับ ก็คือเรากดส่งส่งคืนอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ แต่ว่าที่เป็นปุ่มก็คือยังไม่ส่งคืนอุปกรณ์นะครับ สมมติว่าผมจะส่งคืนอุปกรณ์ของหมายเลขสิบเจ็ดตรงนี้นะครับ โอเค ในหมายเลขสิบเจ็ดตรงนี้นะครับ นี่นะ อ่า มันก็จะขึ้นวันที่ วันที่ส่งคืนอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ปุ่มก็จะหายไปนะครับ เราจะสามารถดูแยก Dashboard นะครับ ว่าเราต้องการดูสถานะการซ่อมอันไหนนะครับ ก็จะมีกำลังซ่อม ซ่อมสำเร็จ ซ่อมไม่ได้ แล้วซ่อม กำลังตรวจเช็คนะครับ แล้วก็มีรายการที่ส่งคืนอุปกรณ์แล้ว หรือว่ายังไม่ส่งคืนนะครับ ถ้าเราต้องการดูแยกสถานะก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ เออ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ในแต่ละสถานะเนี่ยนะครับ ไอ อ่า ไม่สามารถการซ่อมได้หรือว่าซ่อมสำเร็จแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราถือว่า อ่า เราจะส่งคืนอุปกรณ์ให้แก่ลูกค้าแล้วครับ แต่ว่า ในใน ใน อ่า อยู่ในระหว่างการซ่อมหรือว่าอยู่ในระหว่างการตรวจเช็คเนี่ย เราจะสามารถแก้ไขข้อมูลได้ครับ โอเค แล้วก็ เอ่อ ถ้าเราต้องการดู อ่า รายละเอียดการซ่อมดูเนี่ย ถ้าเราต้องการปริ้น อ่า รายการซ่อมให้แก่ทางร้านและลูกค้านะครับ กดตรงปริ้นนี้ได้เลยครับ มันก็จะขึ้น อ่า ออกใบรายการซ่อมให้แก่ทางร้านกับลูกค้านะครับ แล้วก็กดปริ้นตรงนี้นะฮะ อ่า ประมาณนี้ครับ ก็จะขึ้นรายละเอียดต่างๆนะครับ ในตรงนี้ก็จะเป็นไว้ตัดให้กับทางร้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไว้ตัดให้กับลูกค้านะครับ อ่า แล้วก็เราสามารถส่งอีเมลให้แก่ลูกค้าได้ด้วยครับ อ่า ยกตัวอย่างนะครับ ผม อ่า จะส่งอีเมลให้แก่ อ่า ชื่อลูกค้าก็คือทดสอบระบบตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดส่งอีเมลครับ อย่างเช่นผมต้องการพิมพ์ข้อความว่า อุปกรณ์ที่เนี่ยเข้าสำเร็จแล้วนะ แล้วก็ส่งอีเมลไปเลยครับ นี่นะ แล้วก็เราไปดูนะครับว่ามันเข้าจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองทดสอบนะครับ นี่ครับอีเมลที่ผม อ่า ไว้ทดสอบนะครับ นี่นะขึ้นมาแล้วครับ อ่า เวลา อ่า สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาทีนะฮะ นี่ฮะ ตรง แล้วก็เราไปดูนะครับว่าตรงหรือเปล่า นี่ครับ ข้อความจากทางก็คืออุปกรณ์ซ่อมสำเร็จแล้วครับ จะสามารถส่งอีเมลแบบนี้ได้ครับผม ถ้าเราต้องการส่งอีเมลแบบอื่นก็สามารถส่งได้นะครับ เพราะว่ามันส่งได้ทุกสถานะเลยครับ โอเค ถ้าเราต้องการ เพิ่มรายการซ่อม แล้วก็ตรงนี้ฮะ เพิ่มรายการซ่อม แล้วก็รหัสลูกค้าถ้าสมมติว่าเราใส่รหัสลูกค้าที่ผิด เอ้ย ขอโทษ ที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์ตรงนี้ อันนั้นลูกค้าก็ก็คือไม่มีในฐานข้อมูลนะครับ ถ้าสมมติว่าเรากรอกรหัสลูกค้าถูกต้องล่ะ อ่ะดูนะฮะ นี่นะก็เพิ่มข้อมูลซ่อมสำเร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้าเราต้องการค้นหารายการซ่อมในวันที่อ่าระหว่างวันที่อะครับ อ่าลองดูครับ ถ้าเราต้องการค้นหาด้วยวันที่แล้วก็เลือกวันที่ที่ต้องการรายการซ่อมนั้นๆนะครับ แล้วก็กดค้นหาปุ๊บ ก็จะขึ้นรายการซ่อมในระหว่างวันที่ที่เราเลือกนะครับผม โอเค อ่าได้อ่ารายการประชาสัมพันธ์นะครับ ที่เราต้องการประชาสัมพันธ์ให้แก่ลูกค้านะครับ ก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้ครับผม ก็มีหัวข้อวันที่หมดโปรโมชั่นแล้วก็รายละเอียดประชาสัมพันธ์ครับ แล้วก็ข้อมูลพนักงานนะครับ ข้อมูลพนักงานก็คล้ายๆกับลูกค้าแหละครับ ก็สามารถอ่าระงับหรือว่าเปิดการใช้งานได้ครับ แล้วก็ดูรายละเอียดหรือว่าต้องการแก้ไขได้ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าได้พนักงานเก้าเก้าเก้าตรงนี้ครับจะไม่สามารถระงับหรือเปิดการใช้งานได้ เพราะว่าอ่ามันเปิดอยู่แล้ว แล้วก็ ไอ ดี นี้ก็คือจะเป็นอ่า Account ที่ไว้ backup หรือว่าเอ่อเหมือนเป็นแบบ เผื่อไว้ว่า ไอ ดี อื่นๆเนี่ยมันจะพัง เราก็สามารถเข้า ไอ ดี เนี่ยไปเพิ่ม ไอ ดี อื่นๆได้ครับ เพราะว่า แอดมินเนี่ย ผมบอกนะครับว่าสถานะการใช้งานก็จะมี สอง สถานะก็คือ owner และ admin admin จะไม่สามารถเห็น เมนูผู้จัดการตรงนี้ได้ แต่ owner ตรงนี้นะฮะก็จะสามารถเห็นเมนูผู้จัดการตรงนี้ได้ อ่ะผมเข้า ไอ ดี admin ไว้แล้วนะเดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ นี่คือ ไอ ดี ของ admin นะครับ ก็จะไม่สามารถเห็นเมนูของผู้จัดการเมื่อกี้ได้นะครับ ตัวนี้นะจะสังเกตดู นี่นะ โอเค นะครับ ในส่วนของการนะครับ ก็คล้ายๆกับลูกค้าเมื่อกี้เลยครับ ตรงนี้ครับก็จะสามารถเพิ่ม พนักงานได้ครับ ก็จะอ่า username password อ่าข้อมูลต่างๆที่จำเป็นนะครับ แล้วก็สามารถเลือกสถานะก็คือพนักงานก็คือแอดมินนะครับ แล้วก็ owner ก็คือผู้จัดการ แล้วก็เราสามารถเลือกตำแหน่งได้นะครับ อ่าถ้าสามารถถ้าเราต้องการเอ่อเพิ่มตำแหน่งก็ไปตรงนี้ครับ การจัดการข้อมูลตำแหน่งและหน้าที่นะครับ เราสามารถเพิ่มตำแหน่งได้ครับ อ่าอย่างเช่นเราผมเพิ่ม เอ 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 เข้าไป เอ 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 ตรงนี้นะครับอ่า ก็ อ่าเราเพิ่งเพิ่มมาและยังไม่มีการใช้งานใดๆนะครับ สมมติว่าผู้จัดการเนี่ยเราใช้งานอยู่ เราก็ไม่สามารถลบได้เหมือนคล้ายๆกับประเภทสินค้านะครับ แต่ว่า เอ เอ ก็ยังไม่ใช้งานเราก็สามารถลบได้ปกติครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ในส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมไป ออกรายการซ่อมให้ดูนะครับ ในส่วนของการออกรายงานซ่อมนะครับ เราต้องการเลือกอ่ารายงานซ่อมระหว่างวันที่เท่าไหร่เราก็เลือกเอาเลยนะครับเอาสมมติว่าผมเลือกตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราเลยครับจนถึงตอนนี้นะครับคุณออกไอ้ค้นหาออกแล้วก็ออกรายงานตรงนี้นะ กดปุ๊บ ก็จะมีการออกรายงานต่างๆนะครับรายการต่างๆของรายงานซ่อมที่เรารับมานะครับ แล้วก็ถ้าเราจะปริ้นก็กดปริ้นตรงนี้ได้เลยครับ อ่าด้านล่างมุมซ้ายล่างตรงนี้นะ อ่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการออกรายงานซ่อมนะครับ อ่าถ้าถ้าเรามันเพิ่มไปสองหน้าก็จะเป็นหน้าที่สองทับสองตรงนี้นะครับ ลำดับแบบนี้นะ โอเค อ่ามีอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าถ้าเรา อ่า ถ้าเราลืมรหัสผ่านหรือว่า ลืม username แต่เราจำอีเมลได้อ่าเรามาตรงนี้นะครับลืม password อ่าแล้วก็เราใส่อีเมลที่เราสมัครเอาไว้นะครับ อย่างเช่นผม อ่าใส่อีเมลอันนี้ไปนะที่ผมเปิดไว้อยู่นะฮะ โอเค เรา send password for email ฮะ ตรงนี้ครับก็ทำการส่งข้อมูลบัญชีให้กับอีเมลของท่านแล้วนะแล้วก็ลองไปตรวจสอบดูนะว่ามันส่งมาจริงหรือเปล่านะฮะ โอเค นี่นะฮะ เวลาอ่าบ่ายสองสามสิบเอ็ดนะฮะอ่าลองไปดูว่า มันคืออะไร นี่นะฮะ อ่า ก็จะเป็น welcome นะครับ username member แล้วก็ password ก็คือ member นะครับ จากร้าน Fix นะครับ ประมาณนี้ครับผม ในส่วนหลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หรือว่าการติดต่อไว้ด้านล่าง description นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ